สวัสดีครับทุกคนผมเคนครับ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะไปทำการเช็ค carousel กัน เคนคิดว่ามันน่าสนใจก็ตรงที่เราจะเช็คยังไงว่ามันยังทำงานได้ตามปกติแบบกดเลื่อนไปเลื่อนมาได้ ก็เลยอยากลองทำตัวนี้ อย่างแรกที่เราจะได้รู้กันก็คือ จริงๆแล้วไม่ใช่ทุกส่วนที่มันทำงานทันที อย่างเช่น carousel เนี่ย มันจะต้องมีการหน่วงเวลารอให้มันเปลี่ยนก่อนเราถึงจะเช็คได้ว่ามันเปลี่ยนหรือยังอะไรอย่างเงี้ย เพราะเท่าที่เรา test มาเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องรอเลยใช่ปะแบบระบบมันจะรอให้ แต่ตอนนี้เราต้องสั่งให้มันรอเองแหละ เราถึงจะได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ เคนจะสร้าง describe แยกออกมาต่างหากว่าชื่อ KanexKane Carousel แล้วก็ before each ของอันนี้ก็คือมีแค่ไปหน้าเพจ kanexkane.com เท่านั้น แล้วก็ test ตอนนี้มีอันเดียวสร้างขึ้นมาก็คือ carousel มันต้องคลิกไปข้างหน้าได้ก็คือเราคลิกนี้ คลิกแล้วมันต้องเปลี่ยนรูป ทีนี้ต่อมาก็คือเราจะมาหาว่าเราจิ้มตรงเนี้ยเราจะต้องคลิกตรง element ชื่ออะไร มันถึงจะแบบเป็นตัว next หรือว่าตัวถอยหลัง แล้วก็มาดูกัน inspect element ขึ้นมา ถ้าเป็นทรงนี้มันก็ง่ายเลย เพราะว่าอันนี้เป็น meta slider ทำมาง่ายดีนะ อย่างนี้คิงก็ได้เลย ปุ่ม next ก็คือ นี่เราก็จะใช้อย่างนี้เลย next arrow ก็คือ page.get by row button ตรงนี้มันก็เขียนอยู่แล้วว่า row button แล้วก็มีชื่อว่า next น่าจะได้ตัวนี้เลย ส่วนที่เราจะต้องไปหาอย่างที่ 2 ก็คือ ตอนนี้สไลด์ไหน active อยู่ แล้วต่อไปคืออะไร เมื่อเราเปิดเว็บมา อันนี้มันจะถูก active อยู่ใช่ไหม อันนี้จะเป็นตัวที่โชว์อยู่ ส่วนมากอะสไลด์ที่ถูกโชว์อยู่ มันจะมีคลาสตัวหนึ่ง อารมณ์ประมาณ active slide หรือ slide active อะไรสักอย่างเคนเห็นมา 2-3 ตัวแล้ว มันจะมีคลาสชื่อนี้ อย่างอันนี้ก็จะมีชื่อว่า flex active slide ถ้าสมมุติว่าเราเปลี่ยนอัน ไอ้คลาสตัวเนี้ยมันก็จะหายไปใช่ไหม flex active slide ดูนะ เห็นปะมันหายไปแล้ว class flex active slide หายไปแล้ว กลายมาเป็นตรงนี้แทน ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยก็จะใช้ได้ เนี่ยพอมันเลื่อนอันต่อไป อันนี้ก็จะหายไปแล้วไหมอ่ะ พอเลื่อนกลับมาอันนี้กลับมาเป็น active slide เหมือนเดิม ตั้งชื่อว่า current slide อย่างนี้ page locator บอกว่า li class flex active slide แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าอันนี้คือสไลด์อันไหน ถ้าอย่างนั้นอันนี้มันไม่มีลำดับอะไรในการบอก ถ้าอย่างนั้นเรา get นี่มาก่อนไหม get li ทั้ง 3 ตัว แล้วก็เอา aria label เนี่ยออกมา เรียงลำดับไว้ว่าอันนี้คือ 1 อันนี้คือ 2 อันนี้คือ 3 ถ้าเทียบกันว่าอ่ะอันนี้คืออันที่ 2 ก็แปลว่าอันต่อไปคืออันที่ 3 ก็เทียบ label กันต่ออย่างนี้ const slide หาจาก ul class slide แล้วก็ li dot all เปลี่ยนใหม่ slice ตัวนี้จะเป็นแค่ array เฉยๆ array ที่จะเก็บชื่อ area label ตัวนี้ว่า slice ขีด3948ตรงนี้ เพราะฉะนั้นนี่ต้องบอกว่า string array อย่างนี้ แล้วเราก็จะทำเป็นวน loop เอา for const slide of วน loop ว่า slide push await slide get attribute ด้วย area label ถ้าไม่มีก็เป็นค่านี้ไป บรรทัดนี้ก็คือจะเอาค่า area label ของแต่ละตัวเนี่ยยัดใส่เข้าไปในสไลด์ตัวนี้ นี่ก็จะเป็นตามนี้ 3948 3949 3950 แล้วทีนี้ทุกคนก็คงอยากรู้ว่า เอ้ย แล้วจะรู้ได้ไงว่าอยู่ index ที่เท่าไหร่ ก็คืออย่างนี้ current slide ตัวนี้ใช่ไหม dot ด้วย get attribute area label อย่างนี้เลย แล้วก็มาบอกว่า console log อ่ะ current slide index แล้วตัวนี้ก็สั่งแบบนี้ slide dot index of current slide ก็คือจะหาว่าไอ้ current slide เนี่ยมันคือ index ตัวที่เท่าไหร่ของ slide ถ้าเราเปิดเว็บมาตัวแรกมันก็คือ 3948 ใช่ป่ะ มันต้องได้ index ที่ 0 อ่ะ ดูนะ นี่เราก็จะ index ที่ 0 ถ้าเคนกำหนดไปเลยว่าเป็น 3950 ต้องได้ index ที่ 2 3950 อย่างนี้ จะต้องได้เป็น index ตัวที่ 2 อ่ะ แบบนี้ ทีนี้ก็จะรู้แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็บอกเลยว่า ตอนนี้ current slide อยู่ตรงนี้ ถ้ากด next ตัวต่อไปก็คือ next slide เท่ากับ slide ตัวที่ slide dot index of current slide บวก 1 ก็คือตัวต่อจากตอนนี้ไปอีกตัวหนึ่ง ทีนี้ก็บอกว่า next arrow dot click แล้วก็ await page wait for time out คือเวลาเรากดอันต่อไปอ่ะ มันจะไม่แสดงผลทันทีเห็นปะมันจะต้องมีแบบ transition ในการเปลี่ยนผ่านอ่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องมีส่วนเวลาในการรอว่าเออเราจะรอ 1 วิ 2 วิก็ว่าไป แล้วก็ตามแต่สไลด์ของแต่ละคนอ่ะ อย่างของเคนอ่ะมันดูเร็วใช่ป่ะ อาจจะแค่ 1 วิก็พอแล้ว ถ้าบางคน transition มันยาวอ่ะ ก็ปรับเป็น 3 วิ 5 วิก็ตามใจเลย หรืออาจจะรอ 2 วิก็ได้อย่างนี้ 1,000 millisec เท่ากับ 1 วิ 2,000 ก็คือ 2 วิ แล้วก็จะ expect ว่า อ่ะ ตัวเนี้ย locator flex slide get attribute area ออกมาต้องเท่ากับ next slide ตัวนี้ to be next slide แบบนี้ โอเค ตรงนี้ก็จะเรียบร้อยแล้วว่า expect ว่า li ที่มี class flex active slide แล้ว get area label มาดูนะ แล้วมาเทียบกับ next slide ที่เราเก็บไว้ตัวนี้ว่ามันตัวเดียวกันไหม ถ้ามันตัวเดียวกัน แปลว่าถูกต้อง เรียบร้อย pass ทีนี้การกด next มันอาจจะดูแบบมันก็แค่อันต่อไปแล้วถ้าเราจะทำแบบกดปุ่ม dot ตัวนี้ล่ะ แบบจากอันที่1เนี่ยมากดอันที่3เลยแล้วก็เช็คว่ามันใช่ไหม ก็ทำ step เดียวกัน แล้วก็ก๊อปอันนี้มาเลย หลังจากก๊อปมาแล้วก็ตั้งชื่อว่า carousel มันต้องคลิก dot อันที่3ได้ ก็ ทำเหมือนกันแต่ว่าเรามาดู ตัวนี้ก่อนว่า dot อันที่3เราจะหาอย่างไร อันนี้เขาทำแบบง่ายๆเลยฮะว่า row button แล้วก็มีเลข3อยู่ข้างใน ถ้าเป็นอย่างนี้เคนไม่อยากใช้ตัวนี้เลยฮะมันดูยากใช้ locator แหละ dot tree แล้วกัน page dot locator ol class flex control nav li แล้วก็ a ตัวนี้ dot last อ่ะก็จะต้องได้ตัวสุดท้าย แล้วสไลด์ก็ทำเหมือนเดิมอย่างนี้ next slide จะต้องเท่ากับ slide dot length -1 slide dot length จะได้3แต่ว่า index อ่ะมันมีแค่2เพราะฉะนั้นเราต้อง-1ให้มันเหลือ2แล้วก็บอกว่า dot tree dot click เหมือนกันเลยแล้วก็รอแล้วก็ expect ว่าที่มัน active อยู่ตอนนี้คืออันที่มันเป็นอันที่3นะ โอเค นี่ก็จะได้แล้วอันนี้ก็จะขึ้นคลิกอันที่3เห็นไหมอันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นอันที่3ถูกต้อง ทีนี้พอเคนทำอันที่มันถูกต้องอ่ะทุกคนดูแล้วมันดูง่ายใช่ปะ ถ้าเคนทำอันที่ไม่ถูกต้องแบบที่เคนทำตอนแรกอ่ะ แบบเคนนั่งงมอยู่นานมากว่าเฮ้ยมันต้องทำยังไงวะโดยเฉพาะไอ้การรอเนี่ย คือเคนหาอยู่นานมากว่าแบบ ทำไมมันคลิกแล้วมัน expect ไม่ได้สักทีเคนจะเอาให้ดูถ้าเคนแค่คอมเมนต์เนี้ยออกไปแล้วเคนมารันใหม่ตรงเนี้ย เนี่ยมันจะ error ทันทีบอกว่ามันหาไม่เจอนะบอกว่าเรา expect 49ใช่ป่ะแต่มันยังได้48อยู่ ตอนแรกเคนก็หาเคนต้องทำอะไรวะทำไมมันถึงแบบมันเช็คไม่ได้สักที ก็ไปเจอว่าอ๋อพี่ ChatGPT บอกมาว่ามันต้องรอก่อนรอให้ transition มันทำงานก่อนถ้า element ไหนหรือว่า plugin หรือว่าอะไรเงี้ยที่มันมี transition อะที่มันต้องรอการเปลี่ยนผ่านอะ เราก็ต้องหน่วงเวลาให้มันรอด้วยถ้าไม่รอมันก็จะ expect ไม่ได้ ทีนี้พอเราทำปุ่ม next เราทำปุ่ม dot ไปแล้วเราทำปุ่มย้อนหลังบ้าง มันต้องคลิกย้อนหลังได้ ก็ ไม่ใช่ next arrow แล้วเป็น prev ตรงนี้ก็น่าจะเป็น prev เคนเพิ่งรู้ว่าของอันนี้มันง่าย <laughs> ของ Meta Slider มันง่าย อ๋อไม่ใช่ Prep P V I O U S ตอนที่เคนไปทำของที่ใช้งานจริงอ่ะของอีกเว็บหนึ่งอ่ะสไลด์มัน มันสร้างสไลด์แบบโคตระซับซ้อนมาก แล้วเคนหาไม่เจอด้วยว่าแบบแต่ละคลาสมันอยู่ไหนพอเป็นอันนี้เฮ้ยทำไมนี่มันง่ายจังนะ ทุกคนมาดูในคลิปนี้ก็รู้สึกว่าอ๋อก็มันก็ง่ายๆทุกคนไปเจอยับยับแบบของจริงอ่ะแบบจะช็อกมาก อันนี้ก็ได้ปุ่มนี่ไปแล้วแล้วก็มาเก็บค่าสไลด์เหมือนเดิม prep slice เท่ากับ -1 ไม่ได้ ถ้าทุกคนจะทำแค่ง่ายๆเงี้ยไม่ได้เพราะว่าถ้าตอนนี้ current slide เป็นตำแหน่งที่0แล้วอะ-1คือตำแหน่งที่อะไร-1มันคือไม่มีถูกปะมันก็ต้องย้อนกลับไปวนที่ตำแหน่งตัวที่มากที่สุดแทนเพราะฉะนั้นต้องเขียนเงื่อนไขเพิ่ม อย่างนี้ก็ต้องเขียนเงื่อนไขเข้าไปก่อนว่าslice เนี่ย dot index of current slide ถ้ามันอยู่ตำแหน่งที่0แล้วอะ ให้เอาสไลด์จากตำแหน่ง dot length -1 แทน คือถ้ามันเป็นตำแหน่งที่0คือมันอยู่ตัวแรกแล้วเนี่ยให้เอาตำแหน่งสุดท้ายแทน แต่ว่าถ้าไม่ใช่ตำแหน่งที่0ให้เอาตำแหน่งที่ current slide -1ไม่งงเนาะทุกคนทุกคนไม่น่างง prep arrow dot click รอแล้วก็บอกว่านี่ prep slide ตัวนี้ ก็ผ่านแบบง่ายๆ ตอนเคนทำมาดูง่ายนะทุกคน <laughs> ทุกคนก็ไปลองทำกันดูนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย